ก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะ ผมอัดด้วยความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ ไม่รู้กล้องมันหายไปไหนนะ โทรศัพท์เครื่องนี้เครื่อง เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะ vivo ตัวหมื่นกว่าหลายปีแล้วตัวนี้ ซึ่งกล้องไม่รู้หายไปไหน ผมก็เลยต้องเปิดทางลัดหน้าจอถ่าย ซึ่งมันอัปเดตเอง ซึ่งตอนนี้ปลวก ปลวกนะ ผมก็จะรื้อนะ ช่วงปิดเทอมผมก็จะรื้ออันนี้นะ รื้อแล้วก็ คือแบบทำความสะอาดเนาะ เนี่ยดูเต็มเลย นะ เต็มเลย ผมก็มากวาดนะ ดูใต้นู้นอันนู้นอุปกรณ์บางชิ้นนี่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ผมใช้ทำคลิป นะตรงนี้เป็นฉากที่เพื่อนๆคุ้นตากันดีนะ ตรงนี้ ซึ่งผมไม่ได้มาใช้ตรงนี้นานแล้วนะ นี่ผมก็ปลวกกินนะ นี่ดู ผมรื้อ เนี่ยดูยุ่ยเยี่ยหมด ดู เนี่ยผมเอาไปทิ้งตรงนู้นนะ เอาไปทิ้งนู้น เดี๋ยวผมซูมไปดู เนี่ยเพื่อน ดูอะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะ สี่ร้อยแปดสิบ ผม โอเค เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ตอนทำความสะอาดเสร็จ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์กดติดตามเมื่อ ผมไม่เคยร้องขอก็กดไลค์กดติดตาม นานๆผมจะกด ตอนนี้ผมจะเอาน้ำอมฤตนี่สาดนะ ปลุกเสกก่อน มันมีเสียงอยู่นะ สาดแม่งเลย จะพอไหมเนี่ย โอ้โห สาดแค่นี้ โอ้โห บ้าเปล่า สาดแค่นี้ ผมต้องต่อสายยางมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องต่อสายยางมา โอเค เดี๋ยวผมต้องพักเที่ยงก่อน สิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้ว อ่า ผม เอาวิทน้ำออกหมดแล้วนะ วิทกับผ้า แล้ว แล้วมันแห้งแล้วก็ค่อยกวาด ตรงนี้ก็โคลนเต็มเลยนะ ตรงนี้โคลนทั้งนั้น ซึ่งผมว่าผมราดแฟบกับเกลือไปแล้วมันน่าจะกัดปลวกให้ตาย ได้นะ มันน่าจะเค็มปลวกน่าจะทนไม่ไหว เห็นว่าอย่างนั้นนะ ราด ราดแฟบราดอะไร เดี๋ยวผมก็ราดอีกนะ ตอนผมกวาด บ้าไปเลยทีนี้ผมว่า ราดเกลือเนี่ยผมจะเกลือนี้ นะนั้นก็ อืม โคลนนั้น นะเดี๋ยวรอมันแห้งสักสองสามชั่วโมงค่อยมาจัดของใส่ อ่า เนี่ยผมว่าจะเอาอันนี้ไปไว้หลังบ้าน เนี่ย ไอ้พวกนี้ ของ ชิปหายหมดนะ ปลวกนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆผมไว้ใจมันนึกว่ามันจะไม่ขึ้นในกระสอบ มันอยู่ในกระสอบมันไม่คิดมันจะกัดได้ มันกัดได้ โอเค เดี๋ยวค่อยอาจจะเจอกันใหม่ตอนบ่าย ถ้าผมมาอัดคลิป นะ อ๋อ ผมลืมไปดูอะไร เนี่ยพื้นโคลนหมดนี่ไง เนี่ยน้ำโคลนนะ ผมซับน้ำแล้วก็มา มาบิดใส่เนี่ยโคลนทั้งนั้น เป็นดินทั้งนั้นนะดู อันนู้นดูดิ อันนู้นกระเป๋าก็ทิ้งไว้ตรงนี้ที่โกยนี่เมือกหมดน้ำเมือกทั้งนั้นนะ โอเค เดี๋ยวตอนบ่ายโอเคครับเพื่อนๆวันนี้วันที่วันเดียวกับที่ผมทำงานนะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหกแปด ก็โคลนเต็มเลยตรงนี้ อืม เนี่ย นี่ดู นี่เริ่มแห้งแล้วนะนี่อันนี้ผมเพิ่งเห็นอะไรตรงนี้ ซึ่ง ก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวผมต้องกวาดอีกสองสามเที่ยว เพราะมันขี้โคลนมากแล้วก็ผมจะยกเครื่องปั่นมาใส่แล้วก็ตู้ลำโพง อะไรนู้นมาใส่เหมือนเดิม ซึ่งจะมีพื้นที่เยอะ นะบ้านผมคือบ้านผมมันมีผีปลวกไม่ว่าผมจะ เขาเรียกอะไร ไม่ว่าผมจะเอาหนังสือตั้งไว้ที่ไหนเอาไม้ตั้งไว้ที่ไหนปลวกก็ทำงานซึ่งถามว่าอุดมสมบูรณ์ไหม อุดมสมบูรณ์แต่ปลวกซึ่งระบบนิเวศเรามันไม่ค่อยสมดุลตรงนี้ อันนี้ไม่มีอะไร นี่เอาของไว้ที่เดิมเดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปดูทีกันเพื่อนๆ